ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เขี้ยวพนกวัดสังกะสี อันนี้ทองแท้ทั้งหมดนะ อ่ะใครอยากได้เขี้ยวพนกวัดสังกะสี แท้แท้ โอ้พี่ทิพย์เก็บพระแบบนี้พี่ทวี นะครับ พี่สสนัทพี่วัชพล เนี่ยพี่ไพศาลยังไม่ได้เหรียญอะไรเลยใช่ไหมวันนี้พี่ศักดิ์ชัย ผมพี่ศักดิ์ชัยเนี่ยคุยกับผมบ่อย นะครับ โอ้องค์นี้มีกล่องสุ่มไหมใจเย็นนะ อ้าว เขี้ยวหลวงพ่อนกวัดสังกะสี รู้จักกันไหมเนี่ยโอ๊ตกลัวแล้วนะ เขี้ยวหลวงพ่อนกวัดสังกะสีรู้จักกันไหมโอ๊ตกลัวแล้วนะเนี่ย ปิดตาหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง เอาเดี๋ยวกล่องสุ่มอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจัดให้ไปทีละสเต็ป ใจเย็นๆเพื่อนๆ ปิดตาปู่ดีบ้านยางจานเต็มองค์3 นาที นะ3 นาที กับต้นตำรับพระปิดตาวัดบ้านยาง นะครับอ้าว3 นาทีราคาแรกมาเวลาเดิน ปู่ดีนี่อาจารย์หลวงปู่จันทร์นะครับ แล้วจานเต็มองค์ จานหน้าจานหลัง นี่ เทาะคงคา นี่ นะจานนะ นะคงกระพันนะทรหด จานอิติปิด จานเทาะ ต่อเต็มสูบครับ ผมบอกครับปิดตาเมฆพัด นะครับ1 ใน 5นะ ของวงการ โอ้โหเพื่อนๆปิดตาปูดีไหมหลักแสน เก๋ยังแพงกว่านี้เลยไหมครับที่เก๋โดนกันมายังแพงกว่านี้เลยไหมฮะ อันนี้แท้ๆดูง่าย โอ้โหเอาปิดตาหลวงปู่ดี นี่ฮะ จานนะอันนี้ก็จานเต็มสูบ ด้านข้างก็มีจาน ข้างบนก็มีจาน เนี่ยด้านหูมีจาน นะ หลังจาน หน้าจาน นี่เลือกดูง่ายดีครับ ราคานี้ผมไม่รู้จะคุยอะไรยังไงเลยครับผมนะ โหถ้าปิดตาปูดีราคานี้ผมเก็บไว้ดีกว่าครับ นะคุณปิดเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าผมรับซื้อคืนให้60,000 บาทตรงนี้นะแล้วผมบอกนะผมจะไม่เอาพระปิดตาวัดบ้านยางมาให้ในไลฟ์อีกไปหากันเอาครับ โอ้โหปิดตาหลวงปู่ดีวัดบ้านยางแท้แท้ราคานี้ นะครับ ใครได้ไปดูกันครับผมรับซื้อคืนให้60,000นะ ไม่รับพระโอนตังส่วนต่างให้เลยใครปิดก็ได้ โอ้ใช่พี่ไพศาลได้ เป็นพี่ไพศาลด้วย ปิดตาวัดบ้านยางราคาหลักหมื่น เก๋มันเยอะครับเก๋ 2-3 หมื่นก็มี นะพี่ไพศาลไม่รับพระแต่ผมโอนตังก็เลย 5,000 ผมแกะตลับมาจะใส่อยู่แล้วด้วย ปิดตาราคานี้ครับ นะไปหาซื้อกันเลยครับผมจะไม่เอาปิดตาบ้านยางมาขายในไลฟ์อีก เป็นคำปฏิญาณจากผมครับ มันโหดร้ายเกินไปฮะความรู้สึก นะ จริง ตลับเท่าไหร่ อย่างนี้พี่คงรับพระแน่นอน ตลับเอา 25,000
โอ้ราคานี้พี่จะไม่เอาได้ไง
โอ้ปิดตาบ้านยาง 50,000 กว่าบาท สมัยก่อนตอนปิดตาปูดีองค์ละ 50,000 นะผมกล้าพูดแล้วเต่าปูหลิวรุ่นแรก 4,000 เอง จริง พระใหม่ๆเนี่ยยังแจกกันฟรีอยู่เลยครับคนอย่างเขาบอกไงฮะ ที่เหนียวจริงอ่ะยอดธงวัดมอนปิดตาบ้านยางคนสมัยก่อนเขาว่ากัน โอ้ใส่ตลับ ไหน ปิดตาบ้านยางราคานี้ ครับ ปิดตาบ้านยางไม่ได้หาง่ายนะครับผมบอกเลย กระป๋องนี้ไม่รู้อะไร
เหมา
เอา 10,000 บาท พี่ทิพย์อะไร 80,000 ครับ อันนี้ 10,000 นะครับ ถ้า 1,000 ไม่ได้ครับพี่อัตพลพี่ชายสม
10,000เรียบร้อยพี่เลย
เต็มป๋อง รับประกันแท้ทุกองค์ คือเต็มแบบนี้ก็ต้องไม่รู้ว่ากี่ร้อยองค์นะ พระโก05ครับ โหนี่ต้อง ผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับแท้ทุกองค์ครับพระบ้าน โอ้ต้องบอกว่าเยอะเยอะมาก เยอะมากจริงๆ นี่ลงรักทาทองเก่ากึก ดีไม่ดี เอากลับไปเฉลี่ยแล้วองค์จะไม่ถึง100ด้วยในนี้เยอะมากเต็มป่องครับพี่ใจสมอ้าวโอเค ขนสมอลงรักทาทองเต็มกระป๋องแบบนี้นี่ เทมานี่ไม่รู้แพ็คดีนะพระผงอย่าให้แตกนะลูก มี
ติดตามมันเนี่ย
ปิดตาบ้านยางต้องให้พี่ไพศาลครับ ต้องให้พี่ไพศาลครับ
ติดต่อซื้อ กับคนที่ได้ นี่เราคุยกันอยู่เมื่อกี้นะ
ส่งเป็นที่ ไม่ได้ค่ะที่จริงได้
พี่ทิพย์เป็นพี่ชายสมครับ ถุงเนี้ย 11,500 ถุงนี้ขอ 14,000แล้วกันครับ ขอ 14,000แล้วกันขาดทุนกับปิดตาบัญยางไป ขอ 14,000แล้วกันถุงนี้
ที่จริงได้
อันนี้พี่ทิพย์ได้ครับ พี่ทิพย์เอา 14,000พอครับก็ให้พี่เขา นะพอแล้วก็ปิด 140,000ก็เกิน 14,000ก็ให้พี่เขา อันนี้ถูกต้องสมเด็จพ่อแทน ครับ25 ศตวรรษ สมเด็จหลังตาแผ่นดิน เหรียญสมเด็จโตเนี่ยถ้าเขาทำบุญมาอ้าว มีปู่สุขด้วย โอ้พี่ทิพย์วัดพับ คุ้มชุดนี้คุ้มพี่ทิพย์ ป่ามะไฟ ประคำพระอุตมะ เหรียญพ่อแดงเหรียญพระเจ้าตากสินไอเหรียญพระนเรศวรดอนเจดี คุ้มตั้งแต่ป่ามะไฟวัดพับแล้วครับ ประคำพระอุตมะ นี่ประคำมีศิวลีด้วยโอ้อันนี้น่าใช้ เหรียญอาจารย์ฟั่น พระเก่งวันนี้เขาท่า นี่ เหรียญพิธีจักรพรรดิ โอ้พี่ทิพย์ปูสุก ต้องบอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย นะครับคุ้มแน่นอน ก็เหมือนกับ ผมใช้ตาผมหาพระแท้มาให้อะรับประกันนะแท้ทุกองค์ ถุงนี้องค์ไหนเก๊ผมคืนเพิ่มให้ 5,000 เก็บพระแบบนี้สบายใจฮะประหยัดเวลา นะในการค้นหา ล็อกเก็ตพอสดวัดปากน้ำทำไม คนเขาไม่ตื่นเต้นอย่างเราเหรอล็อกเก็ตอะนะล็อกเก็ตกระเบื้องเนี่ยถ้าเป็นพอสุดนี่หลายหมื่นนะ จริง ล็อกเก็ตกระเบื้องคนไม่ตื่นเต้นกับเราเหรอ ยอดขุนพลปู่บุญวัดกลางตลับก็มุเท่าไหร่ ก็ ว่ากันที่หลักแสน ถ้าพูดถึงนะ ยอดขุนพลหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็เป็นพิมพ์ ที่สร้างน้อยหายาก นะก็ต้องว่าเป็นพิมพ์ที่สร้างน้อยหายากตลับ 30,000 ไม่น่าทำได้นะ ตลับใหญ่ขนาดนี้ 3-4 หมื่นไม่น่าทำได้ตลับ นะครับเพราะองค์ใหญ่อะเอาง่ายๆอะนะอันนี้เป็นตลับนะ ตลับอย่างนี้ยัง 20,000 กว่าบาท และตลับนี้ใหญ่กว่านี้ปิดหลังด้วย
โอ้ย ตอนนี้ทองแพงด้วยนะ
โหถ้าปู่บุญวัดกลางบางแก้วนึกถึงใครอ่ะ พี่โจการบินไทยพี่นิมิต นะครับทางเพจเราก็จะมีเนี่ย นะครับพอเวลาพี่ๆเขาปิดพระ เขาก็จะเขียนมานี่ เปลี่ยน turn แลกกลับปุ๊บก็จะมีเปลี่ยน turn ได้ หัก 20% นี่นะครับก็เขาเอาไปส่องแล้วเขาได้ความรู้เขาได้ข้อมูลแล้ว เป็นแล้วก็เปลี่ยน turn trade ยอดขุนพลหลวงปู่บุญ หูตาจมูกโด่งแบบนี้ ตลับเนี่ยตีไว้ละ 40,000 ไม่น่าทำได้ ตลับปิดหลังใหญ่นะทองนะมีบาทกว่า โหแล้วยอดขุนพลปกติยอดขุนพลเจอแค่นี้นะ ในหนังสือ
อันนี้เต็ม
อันนี้เต็ม ใครรู้จักยอดขุนพลหลวงปู่บุญกันบ้าง โอ้ผมหยิบมาเงียบกิ๊บไม่มีหัวใจไม่มีเรตติ้ง แล้วใครจะไปกล้าเสี่ยงกับพี่ๆล่ะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์นักเลงโต พิมพ์ที่เขาเล่นกันมาก่อน ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ หลายหลายแสน ผมก็แบ่งให้ไม่ได้แพง แต่ผมแบ่งให้ถูกก็ยัง อยากดูกันเป็นเนี่ยฮะอยากได้พระสมเด็จโต อยากได้วัดเกตชัยโย นี่3 นาที ไป วัดเกตชัยโยเลย
เยี่ยมทองโบราณ
ประกันแท้ตลอดชีวิต
ทองโบราณเนี่ย
ใช่ครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีวิต องค์นี้ ปล่อยไปครับ ดูง่ายมาก นะไม่ต้องไปเสียเป็นล้านประหยัดไปเป็นล้านพี่เล็ก โอ้พี่ศักดิ์ใจยังไงก็ต้องแหม วัดเกตพิมพ์นักเลงโตสภาพสวยๆคุณก็โดน 8-9 แสน นี่ดูง่าย สมเด็จพุทธจารย์โตครับ นะพระผงที่แพงที่สุดของประเทศไทย โอ้วัดเกตชัยโยองค์นี้ ราคาเท่าไหร่นะ เห็นราคาที่ใส่แล้วผมขอไปลมแป๊บ โอ้โหครับ น่าจะซ่อมนะถ้าถามผมนะ ผมกำลังส่องหลายทีแล้วเนี่ยว่าลายเนี่ยจะเป็นลายซ่อมหรือเปล่า แต่พิมพ์นักเลงโตนะผมต่อให้หักครึ่งอ่ะก็ยังโดน300,000เนี่ยผมกำลังมองว่าลายเนี่ยน่าจะเป็นลาย แต่ผมส่องไปก็ไม่เห็น แต่ถึงซ่อมเนี่ยก็ต้องมีหลักแสนครับ แต่เวลาส่องมันก็ไม่เห็นไง เอาว่าเดี๋ยวเอ็กซเรย์ให้ นะแต่ถ้าจะมีรอย หักแค่นี้นะ ราคาต่ำกว่าแสนก็ไม่มีทางซื้อได้อยู่แล้วครับ วัดเกตชัยโย ใช่ หัก4 ท่อนก็หลายแสน โหผมเห็นราคาใส่อยู่นี่ฮะวัดเกตเนี่ยครึ่งเดียวเนี่ยยังเป็นแสนเลยครับแค่มีครึ่งองค์นะผมจะบอกให้ อันนี้ดูง่ายเนื้อมาตรฐาน เพิ่งได้มาวันนี้เลยนี่เนื้อมาตรฐาน เนี่ยเนื้อมาตรฐานของเขาเลย เนี่ยเนื้อมาตรฐานของเขาเลยครับหมดเวลาครับ โอ้สมเด็จวัดเกตชัยโยฮะ นี่คือเนื้อมาตรฐานของเขาอะ มีผงสมเด็จโตเท่าเมล็ดถั่วเขียวชีวิตก็ไม่ตกต่ำไม่ตกอับครับ ไม่งั้นนายทหารนายตำรวจเจ้าสัว เขาจะแขวนพระสมเด็จโตกันเหรอครับ แท้ๆเนื้อก็เป็นสูตรสมเด็จ เหมือนที่เราเห็นกันนี่แหละครับ เรื่องราวของสูตรสมเด็จ ครับโอ้พี่เทพ พระเลือกเจ้าของนะ เอาหยิบเนื้อเมื่อกี้มาหน่อยอ่ะเดี๋ยว ผมเมื่อกี้ เนื้อเดียวกันครับ เนื้อเดียวกันไหมเพื่อนๆ เนื้อเดียวกันครับ เป็นผู้หญิงที่เล่นม้าเก่งมากครับ นะเนื้อเดียวกัน โหถ้าปู่บุญนี่ใช่ครับพี่สุพนัส ปู่บุญที่เป็นพระในฝันของหลายๆคนนะ ท่านสำเร็จอภิญญาสำเร็จจิตขั้นสูง ท่าน เอาง่ายๆว่า ขนาดท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรี โอ้พี่ทิพย์การได้อ่านคอมเมนต์พี่สุพนัสนะครับ ผมบอกเลยว่าหลวงปู่บุญเนี่ย นะ เจ้าสัวท่านทำไมเป็นล้านทำไมมีคนยอมจ่ายตังค์เป็นล้าน เพื่อแลกกับเจ้าสัวของท่าน โอ้ปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้ ยอดขุนพล ใช้แล้ว อำนาจบารมีจะเป็นดุจดังแม่ทัพ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ หรือจะลงสมัครสสลงเลือกตั้งก็จะรับชัยชนะ ยอดขุนพลตามชื่อของพิมพ์ที่ตั้ง แล้วหายากครับส่วนมากจะเจอตัดแค่นี้ ใช่ไหมครับนะพี่สุพนัสอันนี้เต็มฟอร์มหูตาปากจมูกโด่งๆตลับเนี่ย40,000ตีไว้เลย โหเอาหลวงปู่บุญมาลงในใจเต้นเหมือนกันนะ
ว่าจะเล่นไหม
ผมมาแบ่งให้อยู่แล้ว เนี่ยเพราะพระทุกองค์อะผมแบ่งผ่านไลฟ์จะไปเป็นองค์ดาราใน YouTube ไง
โอ้ยสวยด้วยเนาะ
น่าจะสวยสุดๆแล้วล่ะ หูตาจมูกขึ้นแบบนี้เอาว่าสวยกว่าในหนังสืออีก แต่เรื่องราคาเท่านั้นเอง อ๋อเอา3 นาทีก็เอาแล้วครับ คุณเก็บพระอะไรกันมาบ้าง แต่ถามว่าเนื้อดินแล้วเป็นพิมพ์หายากยอดขุนพลของหลวงปู่เจ้าของไม่รักจริงไม่ตัดตลับใส่แล้วครับตลับแบบนี้ตัดใบหนึ่งต้องมี 4-5 หมื่นนะปิดหลัง โหพี่สุบนัทเนี่ยข้อมูลวัดกลางเนี่ยสุดยอดเพราะพี่เขานะ เขียนมาให้ผมหมดเลยครับ ตามพี่สุพนัทนะสวยไหมพี่สุพนัท ดูเดี๋ยวกดมาแขนขาหน้าตา นี่ครับฐาน
นี่จะทำได้หรือเปล่าครับ
40,000ไม่น่าทำได้ตลับใหญ่ขนาดนี้แล้วปิดหลังด้วยนะ โอ้พี่เมนพระตัวเปล่าไม่ก็อย่างนั้นไม่น่าจะซื้อได้ครับ70,000ยอดขุนพลหลวงปู่บุญ เขาเรียกว่าพิมพ์หายากพิมพ์ยุคต้นนะพี่สุพนัทครับขอบคุณมากพี่สุพนัทพิมพ์ยุคต้นไง ยอดขุนพลหลวงปู่บุญเนี่ยผมถามจริงๆมีตังจะมีพระให้ซื้อหรือเปล่า ทำอะไรจะอยู่เหนือเขาทำธุรกิจอะไร จะได้เป็นหัวหน้าเขา พระองค์เดียวเจ้าของมีได้คนเดียว เพราะพระหลวงปู่บุญนั้นท่านเด่นด้านการเสริมวาสนาเสริมบารมีอยู่แล้ว โอ้โหองค์นี้ หมดเวลา อ้าวพี่ทวี125,000ครับ โอ้พี่ทวี นะครับ ผมบอกก่อนนะมีพี่ทวี125,000นะ โอ้โหพระเลือกคนจริงๆนะ ผมให้แบบนะ ต้องบอกโอ้พี่ทวีต้องบอกเลยพี่ทวีได้ยอดขุนพลองค์นี้นะ จะมีเขาเรียกอะไรอะถ้าพูดจะมีเจ้าสัวถึง20คนไหม ที่ได้ครอบครองพระยอดขุนพลหลวงปู่บุญ ชีวิตผมเล่นมาเนี่ยเจอองค์ที่สองสำหรับตัวเองนะที่ได้ซื้อ องค์แรกหักแค่นี้ ตอนนั้นปู่บุญแพงตอนนั้นขายไปก็เป็นแสนครับ เพื่อนผมซื้อเสียล้นสะดุ้งกลับอ่ะเนื้อยาจุ่มรักอ่ะ650,000ผมได้มาให้เพื่อนผมไปตอนนั้น นะได้ให้เพื่อนไปตอนนั้นแสนกว่าบาท แต่องค์นี้ได้มานะครับ สวยสวยที่สุดที่ผมเคยได้ดูหน้าตาครับ โอ้พี่ทวี ไม่ต้องโอนมา125,000ผมเอาพี่ทวีแสนโอ้แต่พี่ไปสารก็แสนหมื่นนะเนาะ ผมเอาพี่ทวี115,000พอ พี่ทวีโอนมา115,000บอเพราะพี่ไปสารใส่มา111,000เงินทองไม่สำคัญครับ หารไกลวิไล โอ้แสดงว่านามสกุลพี่ทวีต้องดังแน่ๆถ้าเกิดว่าแฟนเพจผมยังรู้จักนะครับ ผมบอกเลยว่าจะมีเจ้าสัวกี่คนที่ได้ครอบครองยอดขุนพลปู่บุญ และจะสวยเท่านี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ตลับเนี่ย40,000ทำไม่ได้แน่นอนครับผมบอกเลยเพราะว่าตลับปิดหลังด้วย อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ